มันเลยประสงค์บอกว่าพี่มันไม่มีที่ไหนอบอุ่นในชีวิตมันเท่ากับอยู่กับพี่จอนนี่มือปราบ ผมเลยให้โอกาสมันรอบนี้มึงอยู่กับพี่กี่วันแล้ว
สองอาทิตย์ค่ะ
สองอาทิตย์ สภาพร่างกายมันดีขึ้นมาก
ดีดีมากเลยหนูเห็นลูกวิ่ง ออกกำลังกายอยู่มาเห็นหนูหนูก็หนูเห็นลูกเป็นสภาพนี้หนูดีใจมากดีใจมากนะหนูสำหรับแม่หนูดีใจ
ดีใจไหมล่ะดีใจไหมดีใจไหม อ่าตอนนี้มันกำลังมันกำลังจะได้ขึ้นสวรรค์ดีใจไหม
ใช่ดีใจ
และวันนี้มาทำอะไร
มาหาลูกเฉยๆไม่
เพื่อที่จะ เอาลูกกลับไง
มาดู ไม่รู้แล้วแต่ตัวมันถ้ามันจะกลับก็แล้วแต่ตัวมัน
อ่า อ่ามึงมึงเชิดหน้าเดี๋ยวมึงยืนดีๆดิยืนกับผู้ใหญ่
แต่ แต่หนูใจหนูลึกๆอ่ะหนูไม่อยากให้กลับ
เออ
หนูอยากให้อยู่ที่นี่
อ่า
แต่อันนี้ก็แล้วแต่ตัวลูกของมัน
ไปกลับยิ่งดีไม่เปลืองข้าวกูเออนี่เงินส่วนตัวกู
ใช่จ้ะ
เออข้าวกูที่นอนกูน้ำไฟกู
จ้ะ
เอออยากเอากลับก็ได้แต่จิตใจลึกๆอยากให้มันเลิกยา
เหมือนหนูเนี่ยหนู
เข้าใจไหมมันมีที่ไหนบำบัดมันได้ในประเทศนี้
เข้าใจ จ้า
เออมันไม่มีที่ไหนบำบัดมึงได้ใช่ไหมเออแต่มันมีที่นี่ไง
ใช่
อย่างน้อยๆผมทำให้คนไทยคนหนึ่งมันเลิกยาได้ห่างไกลยาเสพติดได้มันคือความสุขทางจิตใจของผมและคนไทยหลายๆคนในประเทศนี้
จ้ะหนูเป็นแม่หนูก็
ไม่เป็นไรนะเอากลับได้เลยนะเอากลับได้เลยกลับมึง
ดีใจ หนูไม่กลับค่ะ
ฮะ
หนูไม่กลับ
ความตั้งใจผมผมอยากให้น้องผมคนหนึ่งเหมือนอีหมวยเนี่ย
อืม ใช่
ผ่านกระบวนการในทางความคิดในกระบวนการตามประสบการณ์ของผม เพื่อให้มันมีสารเสพติดและออกไปอย่างร่างกายมันเห็นยาเสพติดแล้วมันรู้สึกเหม็น แล้ววันหนึ่งผมจะ